ขอ
ครับ
เข้าในมุมของแต่ละพรรคเลย ซึ่งอาจารย์มองว่าเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ แน่นอนเรามีประเด็นเรื่องกัมพูชา เรามีประเด็นเรื่องเศรษฐกิจมากมายนะคะ นโยบายหรือหัวใจสำคัญของแต่ละพรรครอบนี้ที่จะสามารถได้ใจหรือได้คะแนนเสียงจากประชาชนในการเลือกตั้งปีหน้าเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันต้องเป็นมิติไหนเรื่องไหน
ผมว่าตอนนี้คนไทยอึดอัดนะครับกับการที่อ่ะหรือคนอื่นไม่อึดไม่อึดอัดไม่รู้แต่ผมว่าอึดอัดกับการที่ผมเห็นประเทศเนี่ยปกครองด้วยคนหน้าเดิม เปลี่ยนรัฐบาลกี่รัฐบาล เปลี่ยนนายกกี่คนเนี่ยแจ็คกี้ไปดูหน้าในดิเนื้อในเนี่ยมันคือคนเดิมหมดเนี่ยนะครับจะเป็นยุคพลเอกประยุทธ์นะครับหลังปี สองห้าหกสอง นะครับจะเป็นยุคคุณเศรษฐาจะเป็นยุคคุณแพทองธารจะเป็นยุคคุณอนุทินเนี่ยนะครับเปลี่ยนนายกสี่คน
ค่ะ ค่ะ
จากสามค่ายนะครับค่ายทหาร
ค่ะ
นะครับค่ายเพื่อไทยค่ายภูมิใจไทยเนี่ยเนื้อในมันคือคนเดิมหมดเลยอะ
รัฐมนตรีก็จะมาจากพรรคร่วมเดิมๆถูกไหมคะ
ใช่ใช่นะครับแล้วก็เป็นคนเดิมที่บริหารแล้วเราไม่เห็นความเก่งของเขาด้วย คือคือคนที่มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีคือหรือคนที่มีตำแหน่งโอกาสมีตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยนะถ้าคุณได้ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมหกปี ถ้าคุณเป็นคนเก่งผลงานมันต้องมีบ้างไงแต่ลองดูลองนึกถึงหน้ารัฐมนตรีขาประจำในสี่รัฐบาลนี่ครับ ทุกคนมีหน้าคนเหล่านี้แล้วลองนึกดูว่าหกปีเนี่ยเขามีผลงานอะไรไหม
แล้วพอช่วงเนี้ยช่วงฝุ่นตลบกำลังจะเลือกตั้งเนี่ยก็จะเห็นปฏิบัติการย้ายพรรค
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพื่อไปอยู่กับพรรคที่มีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาล
ใช่โดยที่หกปีที่ผ่านมาตัวเองก็ไม่มีผลงานอย่างเงี้ย
แล้วก็จะเหมือนอาจารย์บอกว่าพอพอเลือกตั้งก็จะรวมกลุ่มกันแล้วก็
ใช่
จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา
ใช่ ใช่แล้วในช่วงหาเสียงเลือกตั้งก็จะเอาคนที่ดูแบรนด์ดีๆมาปะหัวพรรคตัวเองคือมันใช้อย่างนี้มามามาหก
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
หกปีแล้วอะ
ค่ะแต่รอบนี้เนี่ยหลายๆพรรคเนี่ยเปิดตัวผู้เล่นละนะคะไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกตัวผู้สมัครนะคะบัญชีรายชื่อสสเขตเนี่ยเราเห็นผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยเข้ามามากพอสมควรนะคะอาจารย์มองอย่างเอาเดี๋ยวขอเนี่ยเริ่มที่เพื่อไทยก่อนละกันนะคะเพราะว่า
ครับ อืม ครับ อืมอืม
ถูกพูดถึงเยอะมากสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณยศชนันนี่คือเดินสายเลยแล้วก็เป็นสายตรงครอบครัวชินวัตรอยู่แล้วนะคะเป็นหลานคุณทักษิณเนี่ยอาจารย์บอกว่าอันนี้ผู้เล่นหน้าใหม่เอ๊ะใหม่หรือเปล่า
อืม ไม่ใหม่นะครับเพราะว่าคุณยศชนันมีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีของพรรคตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
อ่าอ่าอ่า
จริงๆชื่อแกเนี่ยมีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีช่วยของพรรคตั้งแต่ปีห้าหกเพราะว่า
ค่ะเคยผ่านสามเลือกตั้งมาแล้วด้วย
ใช่ใช่เพียงแต่ว่าคนไม่รู้จักก็เลยคิดว่าแกเป็นคนหน้าใหม่จริงๆแกเป็นคนหน้าเก่าซึ่ง
อืมอืม
ไม่เคยห่างจากเพื่อไทยเพราะแกเป็นคือแกเป็นลูกเจ๊แดง
อืม
แล้วลูกคุณสมชายนะครับคือจริงๆแกคือลูกอดีตนายก
ค่ะ อืม
แล้วก็คือลูกของน้องสาวคุณทักษิณ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคนที่เกิดมาในตระกูลที่มีอันจะกินของประเทศนะครับเจ๊แดงคือเจ้าของบริษัทมากมายในตลาดหลักทรัพย์นะครับครอบครัวแกทำ ส่วนหนึ่งของสนามบินสุวรรณภูมิ นั่นคือข้อเท็จจริงนะครับมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมว่าหนึ่งไม่ใช่คนหน้าใหม่นะครับ สองนะครับผมคิดว่า คือ สำหรับผมเนี่ยเวลาพูดถึงพรรคการเมืองหรือแคนดิเดตนายกคนไหนเนี่ยผมพยายามจะดูที่ระบบของแต่ละองค์กรมากกว่านะครับมากมากกว่าจะดูเรื่องประเภทแบบแบบใครเรียนอะไร
อืม
นะเพราะถ้าเราดูเรื่องใครเรียนอะไรเนี่ยครับกลายเป็นว่าอนุทินจะเป็นนายกที่แย่ที่สุด
อืมอืมอ๋อเพราะว่าไม่มียศนำหน้าไม่มีเรียกเลยนะตำแหน่งศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้นำหน้าอย่างนี้เหรอคะ
แม้กระทั่งคุณ ใช่ ใช่แล้วถ้าใช้เกณฑ์นี้คุณคุณยิ่งลักษณ์ก็จะเป็นนายกที่แย่ด้วยนะครับ
อ๋อไม่มีเหมือนกัน
ยิ่งลักษณ์ก็ไม่มียศใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือผมไม่อยากให้บ้านแล้วจริงๆไม่ใช่เป็นเพราะคุณยศชนันนะครับแต่ผมว่า
อ๋อ อืมอืมอืม
บ้านเราเนี่ยบางทีเราเราถูกปั่นด้วยเรื่องพวกนี้มากเกินไปว่าให้คนจะเป็นนายกต้องเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่นะครับ
อืม อืม อืมอืม
เราต้องโฟกัสที่การทำงานของแต่ละคนพรรคของแต่ละคนและนโยบายที่เขาจะทำให้ประเทศไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าใครไม่ได้เป็นด็อกเตอร์คุณหมดสิทธิ์เป็นนายก
อืม อืม ค่ะ อืม อืมอืม
แล้วเราดูดิครับคนอื่นเขาจะทำยังไงทีนี้
ค่ะ
ในเคสคุณยศนันเนี่ยผมว่าก็ตัวแกเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรชัดเจนนะครับเพราะว่าแกยังไม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองโดยตรง
ถือว่าขาวสะอาด
ผมไม่กล้าพูดอย่างนั้นแต่ว่าก็เส้นทางการเมืองของแกคือเส้นทางการเมืองของคนมีมีวงตระกูล
อืมอืม
ก็คือในวัยห้าสิบหกนะครับอายุสามสิบกว่าแกมีโอกาสเป็นรัฐมนตรีของเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนั้นมันเกิดรัฐประหารแกเลยไม่ได้เป็น
เมื่อตอนปีห้าหกถูกไหมคะ
ใช่คือห้าหกวันนั้นเนี่ยคนไม่รู้ว่าจริงๆชื่อแกเนี่ยถูกจิ้มให้เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาเพราะแกเป็นหลานทักษิณ
อ่า อืม อืม อืมอืมอ่ะแต่ว่าจริงๆแกก็เรียนมาในด้านในด้านอ่ะถ้าในแง่คุณสมบัตินะเข้าใจได้อ่า
แล้วแกเป็นลูกคนสมัย ใช่ นะฮะใช่แต่ว่าความเป็นรัฐมนตรีในวันนั้นเนี่ย
ในอายุเท่านั้น
มันคือ something นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าในเคสคุณยศนันท์เขาก็พยายามจะ
โอเค ค่ะ
rebrand พรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าเพื่อไทยที่ผ่านมาเรตติ้งก็ก็แผ่วนะครับแล้วก็มีวิกฤตเยอะทีนี้ในการ
ค่ะ
rebrand เนี่ยนะครับผมผมก็ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะ rebrand ได้ขนาดไหนเพราะเนื้อในมันก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่
คุณยศชนันในความเป็นหลานคุณทักษิณก็แน่นอนจะต้องถูกสังคมตั้งคำถามว่าสุดท้ายเนี่ยคุณยศชนันจะต่างอะไรจากคุณยิ่งลักษณ์จากคุณอุ๊งอิ๊งหรือแม้กระทั่งคุณเศรษฐาว่าคุณคือนายกถ้าได้เป็นซึ่งมาจากพรรคเพื่อไทยมาจากครอบครัวชินวัตรคุณก็จะถูกคุณทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเงาครอบงำอยู่ตลอดเนี่ยคุณยศชนันจะต้องทำยังไงถึงจะสลัดภาพนั้นให้ประชาชนเชื่อได้ว่านี่คือความคิดการตัดสินใจของนายกยศชนันจริงๆหรือมันดีอยู่แล้วที่ให้คนก็รู้เลยว่านี่คือร่างทรงคุณทักษิณ
ครับ ผมว่าถ้าเราคาดหวังให้นายกจากฝ่ายคุณทักษิณสลัดภาพคุณทักษิณเนี่ยไม่มีทาง
อืม
นะครับและทุกคนที่อยู่กับคุณทักษิณทุกคนก็ไม่มีใครบอกว่าจะสลัดทุกคนก็จะบอกตลอดเวลาว่าคุณทักษิณไม่ได้ทำอะไรผิด
ค่ะ
นะครับแล้วแล้วแล้วคุณทักษิณเป็นคนที่มีประสบการณ์ที่ดีในที่ควรจะเป็น guideline ในการบริหารประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเริ่มต้นว่าจะให้เพื่อไทยสลัดภาพคุณทักษิณเนี่ยไม่มีทางเพราะเขาจะไม่สลัดนะครับผมว่าอาจจะต้องยอมรับความจริงว่าถ้าคุณเลือกคุณยศนันท์มันก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือคุณทักษิณมีพรรคเพื่อไทยซึ่งมีคนเดิมอยู่เต็มไปหมดแล้วก็เปลี่ยนหีบห่อนะครับรอบที่แล้วเอาคุณเศรษฐามาแปะแล้วก็เป็นแพทองธารแล้วรอบนี้ก็เป็นคุณยศนันท์เมื่อก่อนก็ใช้คุณสมัครคือคือผมว่าคุณทักษิณมองพรรคเพื่อไทยเหมือน
ไม่ต่าง
เหมือนเหมือนกล่องนะครับกล่องข้างในเหมือนเดิมแต่แกเปลี่ยนหีบห่อข้างนอกไปเรื่อยๆในยุคที่กระแสอนุอนุรักษ์นิยมแรงแกก็จะดึงคุณสมัครสุนทรเวชมาเพราะคุณสมัครเป็นนักการเมืองอนุรักษ์นิยมเชียร์การปราบนักศึกษาหกตุลาแกก็จะดึงคุณสมัครมานะครับออพอมาถึงอีกสถานการณ์หนึ่งแกก็จะดึงคุณเศรษฐามาบอกว่าเป็นนักธุรกิจอีกสถานการณ์เอาลูกมาแล้วบอกว่ามี ดี เอ็น เอ พ่อรอบนี้ก็คือเอาหลานตัวเองมาเพราะฉะนั้นสไตล์คุณทักษิณเป็นแบบนี้คือทุกคนคือจิ๊กซอว์คือแพ็กเกจ
อืม
แล้วแกก็จะเอาคนมาห่อแพ็กเกจของแกนี่คือวิธีคุณทักษิณซึ่งผมผมไม่ชอบวิธีนี้ไม่ว่าพรรคไหนทำผมไม่ชอบหมดเลยนะครับผมว่าไม่ตรงไปตรงมากับกับประชาชนด้วย
ค่ะ อาจจะตรงไปตรงมาก็ได้นะคะ คือตอนนี้ก็รู้แล้วไงคะว่าเลือกคนนี้แล้วก็ได้คนนั้นถูกไหมคะเอ่อ
อืม ใช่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 
ชะตากรรมของนายกที่มาจากเพื่อไทยพลังประชาชนหรือไทยรักไทยก็แล้วแต่นะคะ
อืม
จบลงแบบไม่ได้สวยงามซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งคุณพ่อของคุณยศชนันเองคืออดีตนายกสมชายนะคะ
อืมอืม อืม
ก็เจอยุบพรรคไป อาจารย์คิดว่าแล้วคุณยศชนันเนี่ยจะรอดพ้นจากอาถรรพ์ของการเป็นนายกในสายของคุณทักษิณได้หรือเปล่า
ผมว่ายากนะครับเพราะ
หมายถึงจะถูกเล่นงานด้วยตุลาการด้วยคดีความต่างๆ
เอ่อตัวคุณยศชนันเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่ามีประเด็นอะไรไหมไม่แน่ใจไม่ได้บอกว่าไม่มีนะครับผมคิดว่าอาจจะมีแต่ว่ายังไม่แน่ใจและคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่พูดเพราะว่า ให้เขาให้คนอื่นเป็นคนพูดดีกว่านะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าด้วยสไตล์บริหารคุณทักษิณเนี่ย <coughs> คุณทักษิณเข้ามาแทรกแซงเยอะแล้วมันจะมีเรื่องที่มันเป็นประเด็นทางกฎหมายตลอดคุณเศรษฐาก็หลุดมาจากเรื่องคุณพิชิตชื่นบานนะครับ เคสของคุณยศชนันผมว่ามันประเด็นที่อาจจะต้องกังวลคือ คดีที่เกี่ยวข้องกับคนสำคัญของเพื่อไทยบางคนนะครับเรื่องของการสอบสวนปปงในปปงนะครับที่ มีเรื่องของบริษัทขยะขนาดใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์บางแห่งนะครับซึ่งซึ่ง ซึ่งมีรายงานนะครับรายงานไม่ได้หมายถึงว่าเป็นรายงานในเชิงนักข่าวแต่ว่าเป็นรายงานที่เป็น report official report เนี่ยนะครับว่าคนสำคัญของเพื่อไทยบางคนเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการ การซื้อหุ้นในธุรกิจตลาดหลักทรัพย์ด้านพลังงานรายใหญ่
ค่ะ
ซึ่งมันพัวพันไปถึงบุคคลที่เป็นคนต่างประเทศ ที่บ้านเราเรียกว่าเขาคือสแกมเมอร์
ค่ะค่ะ
พัวไปพัวพันไปถึงภรรยาคนคนนั้นนะครับแล้วตัวละครเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนซึ่งอยู่ในบริษัทนั้น
อืม
แล้วคุมตลาดหลักทรัพย์ ผมว่าเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะมา ยุคที่เพื่อไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเรื่อง ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่เพื่อไทยทุกพรรคการเมืองต้องระวังมากๆถูกไหมคะกับการการโยงเข้ามา
ใช่ใช่ ใช่
นอกเหนือจากประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนะคะประเด็น
แล้วอย่าลืมว่ามันจะมีประเด็นอื่นที่คุณยศนันท์อาจจะเจอซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องมาแน่แล้วแล้วเพื่อไทยอาจจะลืมนะครับ
อืม อืมอืม
เรื่องคดีคุณยิ่งลักษณ์จำนำข้าว
ค่ะ
ศาลปกครองตัดสินแล้วว่าคดีนี้ค่าเสียหายอยู่ที่หมื่นล้าน
ค่ะ
ในยุคที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเพื่อไทยไม่ขยับเลย
อืม
ผมสงสัยด้วยซ้ำไปว่าเดี๋ยวจะมีคนเช็คบิลหรือเปล่าว่าในยุคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลทำไมไม่มีการเรียกเก็บคดีจำนำข้าวจากยิ่งลักษณ์ซึ่งศาลบอกแล้วครับว่าหมื่นล้านมันเงียบไปเฉยๆ
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งคุณอนุทินก็ไม่ขยับนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พรรคเพื่อไทยกลับมาสู่เกมการเมืองในอำนาจรัฐเนี่ยประเด็นนี้มันจะกลับไปที่คุณยศนันท์ว่าตกลงคุณจะเก็บคุณยิ่งลักษณ์หมื่นล้านไหมซึ่งศาลสั่งแล้ว
อืม
แต่ว่ามันเงียบจนทุกคนลืมไปว่าศาลสั่งแล้วว่าต้องมีคนเก็บ
สุดท้ายยังไม่สามารถบังบังคับคดีในการชำระ
กระทรวงการคลังไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วกระทรวงการคลังอยู่นั้นคือเพื่อไทยคุม
ตรงนี้ได้อืม ค่ะ
เนี่ยคดีพวกนี้มันมาแน่ครับ
คดีเก่าๆบุคคลใกล้ชิดหรือคนสำคัญภายในพรรคที่อาจจะโยงใยกับคดีความ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องของกัมพูชาก็จะเป็นบาดแผลเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะคลิป
ใช่
Uncle นะคะที่เดี๋ยวเลือกตั้งรอบนี้หาเสียงเนี่ยเพื่อไทยจะถูกโจมตีเรื่องนี้นะคะแล้วอันนี้ด้วยความเคารพว่าเราเข้าใจนะคะว่าเอ่อมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องต้องถามอาจารย์แหละว่าแม้น้องสาวของคุณยศชนันจะออกมาบอกแล้วว่าไม่อยากให้เอาความเจ็บปวดของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาเล่นเป็นเกมการเมืองแต่ในมุมประชาชนที่เขาไม่ได้วางใจครอบครัวชินวัตรกับความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนสำคัญในกัมพูชาแล้วบังเอิญแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งเนี่ยมีน้องสาวที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยแต่งงานกับลูกอดีตสสที่ใกล้ชิดกับฮุนเซนครั้งหนึ่งเคยมีน้องเขยเป็นคนสำคัญในกัมพูชาเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณยศชนันเองจะต้องทำยังไงให้ประชาชนหายคลางแคลงใจว่าจะไม่มีนอกไม่มีในกับกัมพูชา
อืม ผมว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรออาจารย์ทำไมอ่ะแต่เขาก็เลิกกันไปแล้วนะ
ยาก ใช่ก็คือคำอธิบายของเขาคือเขาเลิกกันไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า คนจะเชื่อหรือเปล่านั้นผมไม่รู้แล้วไง
อืม
มันเป็นมันเป็นเรื่องยากเพราะว่าคนระดับที่คือคือโอเคการที่ครอบครัวคุณสามารถแต่งงานกับครอบครัวนักการเมืองระดับสูงกัมพูชาได้เนี่ยแปลว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ลึกต่อให้ครอบต่อให้คนที่เป็นสามีภรรยาเลิกกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวมันเลิกไปนี่ครับเหมือนกับเราอยู่ในสังคมไทยเรารู้ว่ามีหลายครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่และเป็นครอบครัวที่มีอิทธิพลแล้วลูกหลานแต่งงานกันคนแต่งงานกันอาจจะเลิกแต่ความสัมพันธ์ของครอบครัวระดับพ่อระดับแม่มันไม่หายไป
อ้าวหรือมันไม่แตกหักเหรออาจารย์
ผมคิดว่าไม่อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าคุณทักษิณความสัมพันธ์กับกับฝั่งกัมพูชาแกลึกมันถึงมีประเด็นเรื่องคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ไปห้องนอนที่คุณเซนโช
ค่ะ
มันถึงมีเรื่องกรณีคลิปอังเคิลคือต้องยอมรับความจริงนะครับว่าว่าฝ่ายคุณทักษิณนะครับ คุณสมชายหรือแม้กระทั่งคุณคุณคุณใครก็ตามเนี่ยนะครับความสัมพันธ์กับคุณเซนเขาลึกเขาเขาแต่งงานกันได้อะมันมันลึกมากไง
อืม งั้นอาจารย์มองว่าคงไม่ง่ายเหมือนกันที่คุณยศชนันจะจะสลัดข้อครหานี้นะแต่ว่าเราต้องให้ความเป็นธรรม
ไม่ง่าย ไม่ง่ายคือ ใช่ต้องให้ความเป็นธรรมคือคือต้องแยกสองเรื่องนะครับคือถ้าถามว่าง่ายไหมเนี่ยผมคิดว่าไม่ง่ายแต่ถ้าถามผมว่าเขาชี้แจงได้ไหมเขาชี้แจงได้นะครับแต่คือคำถามมันเป็นเรื่องมันจะหลุดไหมผมว่าไม่หลุดแต่เขาชี้แจงได้ไหมชี้แจงได้แล้วมีเหตุผลไหมก็ก็ฟังได้แต่ฟังแล้วคนจะเชื่อ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมว่าไม่เพราะว่าความสัมพันธ์ของฝั่งคุณทักษิณกับเขมรมันไม่ได้มีแค่เรื่องการแต่งงาน
ค่ะ อืม
ของของน้องสาวคุณยศนันท์นะครับมันมีมาตั้งแต่คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณแพทองธารนะครับแล้วมันมีกันแบบสองชั่วคนแล้วไงเพราะฉะนั้นต่อให้มีการแต่งงานกันแล้วมันหย่ากันเนี่ยแต่ความสัมพันธ์สองชั่วคน
อืม
มันไม่ได้หายไปไหน
ค่ะเพราะนี่จะคือโจทย์นะที่เพื่อไทยจะต้องไปชี้แจงกับประชาชนในรอบนี้เอาเอาในมุมคุณยศชนันละกันอาจารย์มองว่าอ่ะแล้วข้อดีเลยนะคะที่จะทำให้คนแบบกลับมา
ใช่ อืม
หาเพื่อไทยหรือดึงฐานเสียงกลับมาได้ และจะต้องล้างคำครหาในสิ่งที่พูดแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ทำนะคะ
อืม
ทำแล้วแต่มันทำไม่ได้นะคะในหลายๆนโยบายเนี่ยคุณยศชนันมีข้อดีหรือจุดแข็งอะไรที่มันจะดึงคะแนนกลับมา
อืม เอาอย่างนี้ความคาดหวังของผมดีกว่านะครับผมคาดหวังว่าคุณยศชนันจะไม่ทำให้เพื่อไทยยุคนี้เป็นเหมือนเพื่อไทยยุคคุณแพทองธาร
อืม
ผมว่าเพื่อไทยยุคคุณแพทองธารเป็นหนึ่งในช่วงที่เพื่อไทยตกต่ำที่สุดนะครับการทำงานตามนโยบายไม่เกิด
อืม
นะครับนายกตอบโต้ประชาชนนะครับมีการเฟี้ยใส่ประชาชนมีการเฟี้ยใส่คนเห็นต่าง คุณแพทองธารเป็นเป็นเคสที่ล้มเหลวที่สุดของพรรคเพื่อไทยในการเป็นเป็นนายกนะครับเพื่อไทยมีนายกหลายคนนะครับเช่นคุณทักษิณ คุณสมัครสุนทรเวชคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐาแต่ผมว่าในบรรดานายกหกคนที่เพื่อไทยมีคุณแพทองธารซึ่งอ้างว่าเป็นเป็น ดี เอ็น เอ ทักษิณเนี่ยเป็นเป็น worst case scenario คือเธอ perform ไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มีความต้องการจะสื่อสารอะไรเลยแล้วก็กลไกเพื่อไทยในยุคนั้นมันแย่มากมันเกิดวัฒนธรรมนายแบกนางแบกใครเห็นต่างจะถูกโจมตีถูกด่าผมหวังว่าคุณยศนันท์จะดึงเพื่อไทยออกมาจากวงจรนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำพยายามทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับไปสู่ความเป็นพรรคที่ควรจะเป็น
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งคุณยศนันท์ควรจะเรียนรู้ว่าอะไรทำให้ พรรคเพื่อไทยยุคแพทองธารตกต่ำได้มากขนาดนี้อย่าลืมว่าวันที่คุณแพทองธารเริ่มเข้ามาในฐานะลูกคุณทักษิณเนี่ยคะแนนเธอนำเลยนะครับคะแนนเธอนำพิธานะครับแต่วันที่เธอออกไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยตกต่ำที่สุด
ค่ะ นี่คือบทเรียนที่คุณยศชนันต้องต้องแก้
สิ่งที่ผมคาดหวังจากคุณยศนันท์
อืม
คืออะไรที่แพทองธารทำคุณอย่าทำนะครับแล้วไส้ในของเพื่อไทยตรงไหนที่เป็นปัญหาเนี่ยคุณอย่าใช้บริการ